สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม จี ศูนย์ สอง นะคะ ดิฉันพยดาต้นงาม รหัสนิสิต ศูนย์ศูนย์เจ็ด ปีสี่ค่ะ
ค่ะ ดิฉันภูพิชยาคงสถิตรหัส ศูนย์หนึ่งสี่ ปีสี่ค่ะ
ผมนายธนพลสกุลพามรหัสนิสิตศูนย์หนึ่งสองปีสามครับ
ผมนายพรพิสิทธิ์จันทราเสรหัส ศูนย์สองห้า ปีสามครับ
ดิฉันนางสาวผลิพันธ์ ภูลพงษ์รหัสนิสิต ศูนย์สามศูนย์ ปีสามค่ะ
ดิฉันนางสาววลัยลักษณ์ บัวคอนรหัสนิสิต ศูนย์สามสี่ ปีสามค่ะ
ผมพงศกร กิจพงศวานิชรหัส สองเก้าห้า ปีสามครับ
ดิฉันนางสาวพนิดา ละอองประเสริฐสุข รหัสนิสิต สามห้าเก้า ปีสามค่ะ
ข้อที่ ห้าจุดห้า ปฏิกิริยาสลายตัวในวัฏภาคแก๊สของไนตรัสออกไซด์ เอ็น ทู โอ ที่ ห้าร้อยหกสิบห้า องศาเซลเซียส ได้ผลิตภัณฑ์ดังสมการเคมี สอง เอ็น สอง โอ จะได้ผลิตภัณฑ์คือ สอง เอ็น สอง บวก โอ สอง ค่าคงที่ปฏิกิริยาเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม ลิตร per mole per sec จงหาขนาดของเครื่องปฏิกรณ์แบบถังกวน ถ้าต้องการ conversion ของไนโตรเจนไดออกไซด์เป็น ศูนย์จุดเก้า เมื่อสายป้อนป้อนไนโตรเจนไดออกไซด์บริสุทธิ์ที่ความดัน สิบ เอ ที เอ็ม และอุณหภูมิ ห้าร้อยหกสิบห้า องศาเซลเซียส และมีอัตราการไหลเชิงปริมาตรเท่ากับ สิบ ลิตร per min สิ่งที่โจทย์ให้นะคะก็คือค่าคงที่ ปฏิกิริยานะคะจะเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม ลิตร per mole per sec นะคะ และ ค่า conversion ของไนโตรเจนไดออกไซด์นะคะ เอ็กซ์ เอ จะเท่ากับ ศูนย์จุดเก้า และให้ P นะคะ ความดันอยู่ที่ สิบ เอ ที เอ็ม อุณหภูมินะคะก็คือ T จะเท่ากับ ห้าร้อยหกสิบห้า องศาเซลเซียส เราจะแปลงให้เป็นหน่วยเคลวินนะคะ จะได้เท่ากับ แปดร้อยสามสิบแปด เคลวินค่ะ และ วี ศูนย์ นะคะ จะเท่ากับ สิบ ลิตร per min ค่ะ จะเห็นว่าค่าคงที่ของปฏิกิริยานะคะ จะเป็นหน่วยคือ per sec ค่ะ เราจะต้องทำให้จากมิลนะคะเป็น sec ค่ะ โดยการแปลงหน่วยนะคะ หนึ่งมิล ส่วนด้วย หกสิบ S นะคะ ก็จะ มิลตัดมิลค่ะ จะได้คำตอบคือ ศูนย์จุดหนึ่งหกเจ็ด ลิตร ต่อ sec นะคะ และเขาให้หา ขนาดของเครื่องปฏิกรณ์แบบถังกวนนะคะ สูตรก็คือ V C S T R เท่ากับ F A ศูนย์ X A ส่วนด้วยลบ R A ทางออกนะคะ F A ศูนย์นะคะจะได้เป็น C A ศูนย์ V ศูนย์คูณกับ X A ค่ะ และลบ R A นะคะจะได้คือ K C A ยกกำลังสองค่ะ เราไม่รู้ C A ศูนย์นะคะ เราจะหา C A ศูนย์ค่ะ จากสูตร C A ศูนย์เท่ากับ Y A P คูณ P นะคะ ส่วนด้วย R T ค่ะ Y A ของเรานะคะจะได้เท่ากับหนึ่งค่ะ เพราะว่าสายป้อนเข้าเป็นไนโตรเจนไดออกไซด์บริสุทธิ์ ก็ได้เป็นหนึ่งคูณ P คือ สิบ เอ ที เอ็ม นะคะ และส่วนด้วยค่า R ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง คูณกับ T ก็คือ แปดร้อยสามสิบแปด เคลวินค่ะ จะได้คำตอบคือ ศูนย์จุดหนึ่งสี่หก โมลต่อลิตรค่ะ
ต่อไปนะคะเราจะหาค่าลบ อาร์ เอ นะคะ ก็คือ เค ซี เอ ยกกำลังสอง เราไม่รู้ค่า ซี เอ เราจะหาค่า ซี เอ จากสูตร ซี เอ เท่ากับ ซี เอ ศูนย์ คูณกับ หนึ่ง ลบ เอ็กซ์ เอ หารด้วย หนึ่ง บวก epsilon A X A คูณกับ P ส่วน P ศูนย์ คูณ T ศูนย์ส่วน T ค่ะ P กับ P ศูนย์นะคะ หารกันได้เท่ากับหนึ่ง เพราะว่าเป็นที่ความดันคงที่ค่ะ และอุณหภูมิคงที่ T ศูนย์ส่วน T ก็เท่ากับหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะไปหาค่า epsilon A ค่ะ ก็คือ epsilon A เท่ากับ Y A del A จากสมการ สอง เอ็น สอง โอ จะได้ สอง เอ็น สอง บวก โอ สอง ค่ะ ค่ะ epsilon A นะคะ จะเท่ากับ Y A มีค่าเป็นหนึ่งค่ะ del A ก็คือ หนึ่ง ส่วนสอง บวกกับ สอง ส่วนสอง ลบหนึ่งค่ะ epsilon A มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ค่ะ หลังจากนั้นนำไปแทนในสมการนะคะ ค่า ซี เอ ก็จะเท่ากับ ซี เอ ศูนย์ ที่เราหามาได้เป็น ศูนย์จุดหนึ่งสี่หก คูณกับ หนึ่ง ลบ ศูนย์จุดเก้า ส่วนด้วย หนึ่ง บวกกับ ศูนย์จุดห้า คูณ ศูนย์จุดเก้า ค่ะ ค่า ซี เอ เราก็จะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โมลต่อลิตรค่ะ หลังจากนั้นเราจะนำค่าที่หามาได้ทั้งหมดลงไปแทนในสมการ V C A T R เท่ากับ C A ศูนย์ V ศูนย์ X A ส่วนด้วย K C A ยกกำลังสองค่ะ ก็จะเท่ากับ C A เป็น ศูนย์จุดหนึ่งสี่หก คูณกับ V ศูนย์ที่แปลงหน่วยมาได้เป็น ศูนย์จุดหนึ่งหกเจ็ด คูณกับ X A เป็น ศูนย์จุดเก้า หารด้วย K หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม คูณกับ C A ยกกำลังสองนะคะ คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลังสอง ค่า V C A T R เราจะคำนวณออกมาได้เป็น หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าจุดศูนย์เก้า ลิตรค่ะ